และฝากทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ด้วยนะครับ ท่านต้องตรวจสอบว่านักศึกษาคนใด เปิดกล้องวงจรปิดนะครับ ว่านักศึกษาคนใด เอาป้ายไปแขวนข้อความอย่างนั้น ไม่นั้นมันจะเสียชื่อมหาวิทยาลัยนะครับ คนจบมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ได้เป็นนายกรัฐมนตรีได้เป็นเจ้าคนนายคนมาบริหารประเทศคุณงามความดี มหาวิทยาลัยชื่อเสียงจะมาพังทลายเพราะไอ้เด็กห่าๆพวกนี้ไม่ได้ มหาวิทยาลัยนักศึกษาเป็นหมื่นคนนะครับ เขาไม่ได้ไปเห็นด้วยกับไอ้เด็กพิเรนนี่นะครับ นะครับ เขาไม่ได้ไปเห็นด้วยนะฮะ มันจะทำให้เสียชื่อมหาวิทยาลัยนะฮะ คือมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ย มันจะมีนักศึกษาที่พิเรนพิเรนอย่างเงี้ย ไม่กี่คนละครับ เมื่อก่อนมีไอ้เด็กคนหนึ่งไปไหนแล้วไม่รู้นะครับ เสียชีวิตไปแล้วมั้ง ที่ว่าเอาเอาธงชาติลงแล้วเอาธงสีดำชักขึ้นไปยอดเสานะ แล้วก็น่าจะเสียชีวิตไปแล้วมั้งมานะ ผมก็ไม่ได้ตามข่าวเด็กๆนะครับ